นี่รถหลุดโลก
<laughs> รถเกม
เออรถเกมไอ้เหี้ยมีจอมอนิเตอร์อยู่บนนั้นด้วยโคตรบ้าเลยเหี้ย
ไปเถอะคุณเคนคุณต้องนำนะ
ผมไม่ได้หนาขนาดนั้นผมแค่ตัวใหญ่
โอ้เข้าไปแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยสะดุดสะดุด โอ้ยมันยิงกันดูเดือด
โอ้ยมันตรงนั้นมัน ชนเละเลยอะไรวะ
ไอชินุโดนกระทืบไปอ่ะ
no
โอ้ยมึงทำรถถังอนิเมะได้ไงวะ รถถังญี่ปุ่นปลอมอะเอ้ย
เออเดี๋ยว
ไอ ไอซาด
เฮ้ยคุณเคนผมจะยิงคน AFK อ่ะผมแม่งโคตรเร็วเลยอ่ะ
เอ้ยยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยไม่ต้องแคร์มันเสือกโง่เองอ่ะ
อุ้ย รางกระสุนระเบิด
นี่
ผมมาแล้วครับไม่ต้องกลัว
โอ้ยเฮียเออตายโหง มันตายจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีปลอมนะงั้นน่ะ มึงจะให้ตายปลอมอีกเหรอ
ดำมิดเลย
เฮ้ยมาจัดการเพื่อนมึงนี่เคนสองคันเนี่ยอุ้ย
ไอ้ทุกข์เหรอ
เออทุกอะ
ญาติห่างๆของกูนะ
ไม่ใช่ญาติอะเพื่อนมึงเลยอะ อุ้ย
เผ่าพันธุ์เดียวกันเลย ไงไอ้ทุกข์ไอ้ทุกข์จนไอ้ทุกข์จน
เอ้ยอย่าเหยียดดิ
โอเคไอ้ทุกข์ทุกข์ธรรมดา
เฮ้ย
เอ้ยมันหันตูดกูกูโดนคนจนเล่นแล้ว
ไม่นะ ไม่นะ
เราไปดูถูกคนจนเนี่ยเราโดนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยบุ๊บ
เห็นไหมมันลุมยิงกูแล้ว เอ้ย
เฮ้ย
ลืมไปข้างมันหนาไอ้เหี้ยงั้นกูเอาข้างสู้
โอ้ damage
โอ้ตาย
ไม่นะ
ไม่นี่คือผลของการเหยียดคนจนนะครับ
อย่าหาทำนะพวกคุณ เฮ้ยมันมาอีกคันแล้ว โอ้ย ขอบคุณมาก อย่าตายนะ
เด็ดเด็ดไปไอ้น้องโอ้โอ้โอ้ย
อย่าตายนะ เฮ้ยไอ้มาทินด้านี่มึงเอา
โอ้ตายจริงไอ้เหี้ย อะไรวะ
โอ้โหไม่น่าล็อกเป้าเลย โอ้
ล็อกเป้าเกมนี้มันเอ๋อบางทีอะ
ทุกคนตายหมดแล้ว
ไปล็อกตีนเข้าไปล็อกตีนไอ้เหี้ย
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โอ้ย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 
โอ้เหี้ยโอ้โห What the fuck ชิบหายแล้วเราเหลือ3คันไอ้เหี้ย
อะไรวะ โอ้ย
โอ้ย พ่อมึงไอ้เหี้ยยิง700ไอ้สัตว์ โอ้ยมึงโอ้มันลุมยิงกูดิไอ้เหี้ย
โอ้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 ไปให้ก็ได้ไปให้โอ้โห
เหี้ย มันลุมยิงอะพลังของไอ้พลังคนคอนไอ้เหี้ย
คนโคตร โอ้ไอ้นั่น
ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหอย่างโหดไอ้เหี้ยมันลุมยิงไอ้เหี้ยรวมพลังอะไรขนาดนั้นอะ